การกินให้รู้ว่าไม่อร่อยนะ
เหน
การอร่อยอยู่คนเดียวอะ
อุ้ยน่ากลัว ไอ้ยะ นี่อะไรนี่คือวิดีโอหรืออะไร จริงเหรอแล้วไม่บอกเล่าโธ่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เกาหลีที่สถานีช้างดงนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปบางหักนะคะ
บางหัก
ใช่
ใกล้ๆบางปะอิน
ใกล้ๆบางปะอินค่ะ มีที่หนึ่งแบบมีสุทธิสารด้วย
สุทธิสาร
มันแบบสุริสารอะไรเงี้ย
สุทธิสารอาญา
มีแบบสามย่านอะไร
พาไปหาเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนหนีไปแล้ว
เพื่อนเพื่อนกำลังเข้าไปหาของทานนะคะ นี่คือซูเปอร์มาร์เก็ต เอ้ยซูเปอร์ เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร Family Mart อะมินิมาร์ท มินิมาร์ทเล็กๆนะคะ
ฮัลโหล
ที่สถานี
แล้วเขามาตักแอร์ละที่จริงแล้ว
มันไม่เห็นจะเย็นขึ้นเลยออกเลย ดีกว่า ออกเถอะมันร้อน ไม่อันนี้อร่อยกว่าเยอะแบบเยอะมาก เรากินคนละ feel เลย ช็อกโกไพกับ butter waffle นะคะ แนะนำเมื่อวานเรากินร่วม5อัน
โอ้โห ไม่อ้วนขึ้น ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
อ้วนอ้วน
แล้วไม่เต้นด้วยนะ
อ้วนขึ้นมากใช่กินแล้วก็นั่ง มาแล้วอ่ะโคลานจ้า จ้า บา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 นานาบาบาบา บาบาบา มาหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
บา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 นานาบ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 านานาบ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 านานาบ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 านานาบา
คนบอกว่า
นี่อะไรกัน
เมื่อวานอะตลกมากอะ
น่า และเพิ่งรู้จักเมื่อวาน
บาลาบาลา
บาดาบาดาไม่น่ะบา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 ดา กินไหม
นี่อะไรอ่ะนมแฟตปะ
โยเกิร์ตไม่ใช่หรอ
เออโยสวัสดีค่ะนี่นะคะ
ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ เรากำลังจะไปบางหัก
เราไปบางหัก
เมื่อกี้อยู่ตอนแรกจากเมียงดงไปช้างดงแล้วก็มา
บางหัก
บางหัก
เพื่อที่จะไปห้องซ้อม
สรุปมันคือช้างดงหรือช้างดง
ช้างดงช้างดง
ช้างดงแต่เราก็เรียก
ช้างดงแบบมันนอกมากอะ
เกาหลีมันไม่มีเสียงสูงเสียงต่ำ
ช้างดง
ช้างดงและบางหัก
วันนี้นะคะจะเป็นครั้งแรกที่พี่ๆได้เห็นพวกเราซ้อมอยู่ในห้องซ้อมแบบจริงจัง
โอ้ยถ้าได้เห็นเราอู้
เพราะว่า
พวกเราไม่เคยอู้
ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างมาก
พวกเราไม่เคยอู้ค่ะเพราะว่า
เฮ้ยแต่วันนี้มันเป็นวันซ้อมที่แบบเบาลงแล้วเพราะว่าวันก่อนอันนี้
เดี๋ยวเขาจะคอยดูเราจะเบาขนาดไหน
ไม่เพราะเราต้องแต่งหน้าด้วยใส่ชุดด้วย
แต่งหน้าไม่มีแต่งหน้า
ต้องคุย
แค่ brief เฉย
เฮ้ยเขาบอกว่าเราไม่มีกินข้าวอะยังไม่ได้กินข้าวเลยแต่เช้า
เออการมันไม่กิน
เขาบอกการ
ไม่กินอะไรมาเลยเหรอแม้แต่ขนม
กินน้ำมา กับข้าวเหนียว
ช็อกโกพายหนึ่งอันมาคอยดูนะว่าจะแบบว่าช่วยชีวิตกันได้ไหม
พายเป็น soulmate นะ
ใช่
เดี๋ยวเขาเป็นลม
แบมค้นพบแล้วแหละ โตขึ้นมันจะแต่งงานกับช็อกโกพายนะคะ
ลูกออกมาชื่อ
อ้าวแล้วเน็ตล่ะ
ช็อกโกแพม
ช็อกอี
ช็อกโกแพมเน็ตต้องไปแต่งงานกับ
โอ้ยบาเล่ไม่เอาไม่เอา
ตัววักบัวมากเลย
ไม่ชอบไม่
ไม่
ขนาดไม่ชอบ
บราวนี่ดีกว่า
บราวนี่แล้วมิวจะไปแต่งงานกับนมกล้วย
มิวจะแต่งงาน
อะไรไม่แต่งงานกับไอติม
ไม่มิวแต่งงานกับเล
โอ้ยกินเลยเยอะฉันน่ะชานมเย็นน่ะชานมเย็น
มาเกาหลีการกินชานมเย็น
เดินเร็วเดินเร็วสายแล้วเขามารอแล้ว